กวีศิลป์ กลอนสั้นจุ๊ดจู๋บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะฮะ ผมว่าผมไล่อ่านแล้วมีสงกรานต์อีกเยอะเลย <laughs> รวดเดียวจบไปเลย เอามา บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับผม ดื่มก่อนแล้วค่อยไป เอาไงล่ะทีนี้ ขับรถมาดีๆ พวกพี่ไม่ให้ไป ยืนขวางทางซะงั้น บีบคั้นให้จงได้ ไม่รู้น้ำอะไร ยืนให้บังคับกิน แบบนี้ก็ได้เหรอ เลยเหวอเพราะไม่ชิน ทำตัวเป็นเจ้าถิ่น ไม่อินจริงๆนะ ไม่ดื่มไม่ให้ไป มันได้ด้วยเหรอวะ สงกรานต์สร้างสวะ ขยะของสังคม อ่า ก็คือจะมีพวก คิดว่าตัวเองเป็นนักเลงโตนะฮะ ตั้งด่านแล้วก็ ยื่นแก้วเหล้า น้ำเหล้าหรือน้ำหาเหวอะไรไม่รู้ มาให้คนผ่านไปมากิน ไม่ให้กิน เอ้ย ไม่กินก็ไม่ให้ไป นี่ไอ้พวกบ้า